สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ในบทที่ 6 นะคะ เรื่องพลังคือชีวิตนะคะ ครูก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ ในเรื่องของคำควบกล้ำนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ในหน้าที่ 84 85 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คำควบกล้ำนะคะ เราก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือคำควบแท้และคำควบไม่แท้นะคะ ไปดูความแตกต่างกันนะคะ ว่าคำควบแท้กับควบไม่แท้แตกต่างกันยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของคำควบกล้ำแท้นะคะ หรือคำควบแท้นั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าถ้าพยัญชนะตัวแรกนะคะ เป็นตัวกอไก่ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาผอผึ้งพอพานนะคะ แล้วก็ตัวหลังนะคะก็จะตามด้วยตัวรอเรือรอลิงวอแหวนจะมีอยู่ดังนี้นะคะ อย่างเช่นกอไก่กอไก่สามารถควบกล้ำได้ 3 ตัวเลยนะคะ มีกรอกรอกวขอไข่ก็ 3 ตัวเช่นกันค่ะขอรอขอรอขอวอคอควายนะคะค่ะ3ตัวเหมือนกันนะคะรอคอรอคอรอคอวอส่วนตอเต่านะคะ จะสามารถควบกล้ำได้ตัวเดียวคือตัวตอรอนะคะปอปลา2ตัวนะคะปอรอกับปอลอขอพึ่งตัวเดียวนะคะผอรอนะคะ ต้องเป็นลอลิงนะคะ ส่วนพอพานนะคะ สามารถควบกล้ำได้2ตัวก็คือตัวรอเรือกับลอลิงก็คือพอรอและพอรอนะคะจำง่ายๆนะคะ ตัวที่สามารถควบกล้ำได้ทั้ง3ตัวเลยก็จะมีตัวกอไก่ขอไข่คอควายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทั้งตัวกอไก่ขอไข่คอควายตอเต่าปอปลาผอผึ้งพอพานควบตัวรอเรือรอลิงวอแหวนนะคะ เราจะต้องอ่านออกเสียงควบกล้ำกันเลยนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ พยัญชนะควบรอนะคะ อย่างเช่นกรอกรองขอรอครัวพอรอครูตอรอตรวจปรอปราณพอรอพริ้มเพลาเห็นไหมคะ เวลาเราออกเสียงเราจะออกเสียงควบกล้ำกันเลย ถัดมาค่ะดูพยัญชนะควบรอลอลิงนะคะกรออย่างเช่นกรองขอรอคลาดคอรอคลำปรอปลาขอรอผลานพอรอพลอยนะคะ พยัญชนะควบวนะคะ ก็จะมีอยู่3ตัวนะคะกวขวควนะคะ อย่างเช่น กวาด กวา ควานนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างของคำควบกล้ำแท้นะคะ เวลาเราออกเสียงเราต้องออกเสียงควบกล้ำกันนะคะ ถัดมาค่ะนักเรียนไปดูต่อ จะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น ซ้ายกับขวานะคะ ดูตารางนะคะ พยัญชนะตัวหน้าเป็นจอจานนะ ถ้าพยัญชนะหน้าเป็นตัวจอจานซอโซ่ สอสาราสอเสือ แล้วพยัญชนะหลังเป็นรอเรือนะคะ เราจะเรียกว่าคำควบไม่แท้นะคะ เวลาเราออกเสียงนะคะ เราจะไม่ออกเสียงตัวรอเรือนะคะ อย่างเช่น คำว่าจริงเห็นไหมคะ เวลาเขียนจอรออีงอจริง เราจะไม่อ่านควบกล้ำว่าจริงนะคะ เราจะอ่านออกเสียงว่าจริงนะคะ โดยที่เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวรอเรือ เห็นไหมคะไซ นะคะ ไม่ได้อ่านว่าสไลนะคะ อ่านว่าไซ เศร้าก็ไม่ได้อ่านว่าเศร้านะคะเศร้าก็ไม่ได้นะคะ ต้องอ่านว่าเศร้า สีศรัทธา เศรษฐีนะคะ อาสมนะคะสร้อยนี่ จำไว้ให้ดีนะคะ เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวรอเรือ ถัดมาค่ะนักเรียนดูฝั่งนี้นะคะ พยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหารนะคะพยัญชนะหลังเป็นตัวรอเรือ เราจะออกเสียงทอรอเป็นซอนะคะ เราจะออกเสียงตัวทอรอเนี่ยเป็นซอ นะคะ อย่างเช่น คำนี้ ทอรองอนะทอทหารรอเรืององู ไม่ได้อ่านว่าทรงนะคะ อ่านว่าทรง ทอทหารรอเรือนะคะ เราจะออกเสียงเป็นตัวซอโซจะอ่านว่าทรง เห็นไหมคะซาบซามทรายแทรกซุดโซมซวงซับไซมัดซีอินซี นะคะ อินซีนนซีพุทธาฉะเชิงเซา เซิร์ด ซวงสวดนะคะนี่จำให้ดีนะ ถ้า พยัญชนะตัวหน้าเป็น พยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหาร ตัวหลังเป็นรอเรือทอรอจะออกเสียงเป็นซอทันทีนะคะ แต่จะมีคำบางคำนะคะ ยกเว้นคำบางคำจะออกเสียงเป็นคำควบกล้ำอย่างเช่นคำนี้คำว่าจันทราเห็นไหมคะ ทอรอเหมือนกัน แต่ไม่ได้ออกเสียงว่าจันซานะคะคำนี้จะออกเสียงว่าจันทรา จะอ่านออกเสียงเป็นคำควบกล้ำมันจะมี คำยกเว้นไม่กี่คำนะคะ อันนี้นักเรียนพอจะแยกได้แล้วใช่ไหมคะว่าคำควบแท้กับควบไม่แท้แตกต่างกันอย่างไรและอ่านออกเสียงอย่างไรนะคะ จากนั้นครูจะให้นักเรียนนะคะ หาคำควบแท้นะคะ กับควบไม่แท้อย่างละ10คำนะคะ ให้ทำลงในสมุดนะคะ วิธีการทำมาดูค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนหัวข้อเลยเนาะ คำควบแท้และควบไม่แท้ และแบ่งเป็นซ้ายกับขวา ฝั่งซ้ายก็จะเป็นคำควบแท้ ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นควบไม่แท้ นักเรียนก็หามาอย่างละ 10 คำค่ะ อย่างเช่นคำว่ากล้วย เห็นไหมคะ กล้วย กรออวยอกรวย ไม้โทกล้วย เวลาเราอ่านออกเสียงเราจะออกเสียงควบกล้ำกล้วย กล้วย เห็นไหมคะ ส่วนคำควบไม่แท้คำว่าจริง เห็นไหมคะ จอรออีงอจริง เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวรอ เห็นไหมเราจะอ่านว่าจริงนะคะ เป็นควบไม่แท้ ให้นักเรียนหาคำนะคะ ควบแท้กับควบไม่แท้ลงในสมุดอย่างละ 10 คำนะคะ ในงานของวันนี้ สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ